ขาสั้น เออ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 แบลแบล ละมัด ละมัดเหรอ ก็ขาสั้นอยู่อ่ะก็ได้ แล้วคือ Annie skin เนี่ยคือแบลเวอร์ แต่คนอื่นหน้าใหญ่จังวะ คือ ฉันหัวเล็กนิดเดียวเองอะ
ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี เติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้า ทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง ตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมมีเติม League of Legends บน พี ซี ด้วยนะคะ เพียงใช้ชื่อในเกมและแฮชแท็กหลังชื่อก็สามารถเติมได้แล้ว ลดราคาสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกมาก นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกม ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ
เป็นโยเดินเลยหัวใหญ่ เว้ยทำไมสลาครีมไม่ได้อ่ะ งงมาก ทำไมหล่อนทำเสียงแบบนั้นได้อ่ะ ทำไมหล่อนทำเสียงแบบว่า ตึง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 อะไรอย่างนั้นน่ะ อืม นี่ มึงเจอกูตีค่ะ เออ หนู หนูเป็นไรอ่ะ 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 skill ติดตัวสวย เออ ไม่แน่ นี่ ฉันอยากเห็นตอนออฟไฟอ่ะ ไม่แน่ เออ ฟาร์มก่อนอีดอก กูยังไม่ได้ฟาร์ม minion เลย แรงมาก มาแน่ แน่ แน่ ฝากไปด้วย อ่า ลูลูฆ่าเลยเหรอ แน่ เออ เออ คือฉันแบบสะท้อนกลับแรงมากเลยนะ Annie อะ มาแซ่ มาแซ เออ เดินหนีอยู่ได้ เดินหนีอยู่ได้ ไม่แน่ ไม่โดนหรอกค่ะ ไม่โดนหรอกค่ะ บัฟมา อันนี้บัฟแบบใหม่มา ไม่โดนค่ะฝากไปด้วย ไม่โดนค่ะฝากไปด้วยนะ ฝากไปด้วย เออเออเออ มาแน่มาแน่มาแน่ มาแน่มาแน่มาแน่ มาแน่ มาแน่ เออ ฝากไปด้วย บัฟแบบใหม่มา Annie โลสามารถสะท้อนได้ทั้ง skill แล้วก็การโจมตีนะคะก็คือสะท้อนทุกอย่างเลยจากเมื่อก่อนที่จะสะท้อนแค่ auto attack นะคะ ฉันรู้สึกว่า Annie คือเล่นสนุกขึ้นอะ เว้ยอะไรอะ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 นี่แน่นี่แน่ มาทำอะไรอะ ต้องการอะไรจากฉัน ฉันยังอยู่เลย
An enemy has been slain.
เธอจะไม่ให้ฉันกลับบ้านหรอ เธอจะไม่ให้ฉันกลับบ้านหรอ ฉันไม่กลัวหรอกนะ ฝากไปด้วย ฉันไม่กลัวหรอกนะฉันไม่กลัวหรอกนะ เออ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 หนีทำไมล่ะหนีทำไมล่ะ เออ เออ โอ้ยอะไรอ่ะแกล้งอ่ะแกล้งอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแกล้งฉันแกล้งฉันบาดเลือดแขนบาดเลือดแขน เกมบาดเลือด แขนบาดเลือดแต่ความจริงอะละมัดมันไม่ค่อยขาสั้นนะแต่ก็สั้นอยู่แหละ ก็ผ่านอยู่แหละ ความจริงถ้าอย่างนั้นฉันก็เล่นออเรเลียนโซได้สิเพราะว่าชีก็ขาสั้นอะ เพราะว่าชีก็ขาสั้นอะ มาแน่ มาแน่ ทำไมไม่มา
An ally has been slain.
มาแน่
An enemy has been slain.
มาแน่ มาแน่ นี่แน่ นี่แน่ หมีฉันโหดมาก หมีฉันโหดมาก นี่แน่ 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 เออ ฝากไปด้วย เดี๋ยวฉันไปช่วยเดี๋ยวฉันไปช่วยเดี๋ยวฉันไปช่วย เจอตัวมาแล้วนะคะ นี่นะคะอีตัวต้นเรื่อง เออ นี่ สัตว์เลี้ยงขาสั้นอีกหนึ่งตัว ตบมาเลย โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะนี่แน่ <laughs> ตบมัน ตบมัน เออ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  แป๊บนึงนะ เวก้า หนูอย่ามาทำลายเพื่อนร่วมชั้นของฉันนะคะ มาแกล้งเพื่อนฉันเหรอเดี๋ยวฉันไปฟ้องครูนะ ก่อนอีเวก้า เด็กอนุบาลเขาพูดกันอย่างงี้ไหม อีเวก้า มึงมาแกล้งเพื่อนกูเหรอ อันนี้คือเด็กอนุบาลพูดนะ <laughs> เด็กอนุบาลพูด มาเน่ เน่เน่ วิแรงมาก เอาดีๆ อีดอก เออ ปักไปด้วย อนุบาลแบบตัวแม่ เว้ยทำไมล่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวฉันไปช่วยบนซิล่า มานี่มานี่มานี่ ไม่มีใครรู้เนาะไม่มีใครรู้เนาะไม่มีใครรู้เนาะ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เออ โอเคไปละ ตบมัน เออ อ่ะ นี่เป็นไงล่ะ แบบแบว มาช่วยเพื่อนที่โดนแกล้งค่ะเฮ้ยอะไรอ่ะมาขังกรงอะไรฉันอ่ะ เลิกนะ เลิกนะ เลิกนะเลิกนะ โอเคฉันก็ยังฆ่าได้อยู่ ฉันก็ยังฆ่าได้อยู่ความจริงอะถ้าเราใส่ skin คล้ายๆกันมันจะดูแบบ คุมธีมน่ารักอยู่เนาะ แต่ skin มันก็คงไม่มีอะไรที่มันคล้ายๆกันหรอก มีพวกโยเดิลอะไรเงี้ยนะ แรงมาก อ้าว ขีด เจตนาเลิศอะไรขนาดนั้นเออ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  เฮ้ยอะไรอ่ะ ดูแลสัตว์เลี้ยงพวกเธอให้ดีๆหน่อยสิฝั่งโน้นน่ะ มันปล่อยมากัดเพื่อนเราทำไมอ่ะ ปล่อยมากัดเพื่อนเราเพื่ออะไรอ่ะ อ้าวเสร็จเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่ ฝากไปด้วย เว้ยเว้ยเว้ยฉันไม่ยอมหรอกนะ เกกูไปก็ได้อีดอก เดี๋ยวกูตายเอา เดี๋ยวกูไปฟ้องครู อะไรอ่ะ แกล้งทำไมอ่ะ เออ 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 ไปตบมันไปตบมันไปตบมัน ตบมัน นี่คือสิ่งที่เด็กอนุบาลจะพูด ไปตบมันไปตบมัน นี่แน่ ว้ายมันสะท้อนกลับเมื่อกี้ฉันกางโล่ไว้อะแล้วเวก้ามัน skill มาอีดอกสะท้อนกลับตายเลย <laughs> กลับไปด้วย แต่ก็พูดตามตรงชีก็เฮี้ยอยู่นะ Annie ปรับใหม่อะ เออ ถ้าเอาไปเล่น support มันก็ดีนะมันก็เก่งนะแต่ถ้าเอาไปเล่น mid อะชีก็ ชีก็จะ over damage over เลยอะ เออ double kill double kill เนี่ยอย่างตอนเนี้ย damage ฉันแรงมาก เด็กตอแหละอ้าวนั่น หนูไปพูดอะไรงั้นล่ะ หนูไปพูดอะไรงั้นล่ะ <laughs> ด่าแรงมาก เว้ย อะไรเนี่ยทำไมเธอต้องมาแกล้งฉันเนี่ยนี่แน่ อะไรอ่ะเธอต้องมาแกล้งฉันมันออกอะไรวะ ทำไมกูอามันไม่สตันวะ แรงมาก เอาเพื่อนมาช่วยค่ะอืม ฝากไปด้วย ชิ้นต่อไปนะคะเราจะออกเป็น เป็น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 นี้แล้วกัน น่าจะเลิศ โอแฟนสุดๆ ผู้ชายแกล้งเท่ากับผู้ชายชอบ แกล้งสนั่น เด็กห้องกุหลาบเอาหน่อยเพื่อนเออเออเออ กุหลาบไฟ ฉันจะดันบ้านนะคะ อะไรทำไมพวกหล่อนต้องมาทำไมพวกหล่อนต้องสถาปนาตัวเองว่าเป็นห้องกุหลาบแล้วมาให้กูเป็นห้องทานตะวันคืออะไรเอ่ย โหลโหล โหลโหลพี่ไม่อยากได้เป็นดอกทานตะวัน หนู หนูอย่ามาสถาว่าตัวเองเป็นไอ้นี่นะ ฝากไปด้วย นี่หมีกัดแรงเวอร์ ว่ายังโดนอยู่เหรออะไรวะ อ่ะ ตบมัน เอ้ย หมีหมีติดหมีติด เออ กูจะเป็นดอกไม้อื่นค่ะ โห หนูดันไปถึงขนาดนี้เลยเหรอโห โห เออ อันนี้ได้ไหมหนีได้ไหม แรงมาก อ้าวชัดดาว เดี๋ยวก่อนนะอีเวก้า ชอบแกล้งคนอื่นอีตัวเนี้ยตัวชอบแกล้งคนอื่น เดี๋ยวก่อนนะอีเวก้า อีเวก้าอีนาแน่น เด็กอนุบาลด่าอย่างงี้ อีเวก้าอีหน้าแน่น อีเวก้าอีแดกยา อ่ะหนูก็มาเซหนูก็มาเซ ไปก็ได้อีเดียว โอ้ยฉันโดนล้อม เออ เออรอดรอด เลิศเลิศ เลิศเลิศเลิศ นี่ นอนตายให้หนอนแดกเถอะนะอีเวกา กูจะหาได้สักร้อยสองร้อยมันก็เรื่องของกู เพราะอะไรรู้ไหม คนอย่างมึงอะ เด็กอนุบาลด่า ไว้จบได้เลยอ่ะจบเลย ดันจบไปเลย หืม หล่อนเมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์มันเป็นอะไรปะ เมื่อกี้มันค้างๆนะมีใครเป็นบ้าง เมื่อกี้มันค้างอ่ะ มีใครเป็นปะ หรือว่าฉันหรือว่าฉันเป็นแค่คนเดียววะ หรือว่าเป็นที่คอมฉันอะ ครูประจำชั้นชื่อสมพร ไม่เห็นมีใครบอกเลยน่าจะเป็นแค่ฉันคนเดียวแล้วแหละ โอ้ยตบมันตบมัน แกล้งหมามันแกล้งสัตว์เลี้ยงมัน นี่นี่นี่ แกล้งสัตว์เลี้ยงอีเด็กพวกนี้ ไม่ให้ เอ้ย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  ไม่ให้มันมาวิ่งกัดเราอีก เดี๋ยวกูวางยาเบื่อละ นี่คือความคิดเด็กอนุบาลนะคะ ตบไปด้วย ตบมันตบมัน ค้างค่ะ โทรศัพท์มีคนโทรเข้าไม่ได้เกี่ยวกับกูเลย เวก้าหนูอย่าแรงเกิน เวก้าหนูอย่าแรงเกิน แน่ ผิดซะ มาเอาอะไร
You have slain an enemy.
เออ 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 แรงเวอร์ เน่ เว้ยพลิกไฟเฉยเลย อีเวก้าอีแดกอย่า พูดเสียงแบบเด็กอนุบาล อีเวก้าอีแดกย่า มึงจำเอาไว้เลยนะ คนอย่างมึงอะ นอนตายให้หนอนแดกเถอะอีดอก ไป ออกมาเลย เลิศ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตบสัตว์เลี้ยงมัน อีนี่มันชอบมากัดเราตบมัน ตบสัตว์เลี้ยงมันมันชอบมากัดเรา จะตายห่าแล้ว กูจะตายห่าแล้ว เออเออเออนี่นี่โลโลโล นี่เน่เน่เน่ เออลอดลอดลอด นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เออ เออลอดลอดลอด ยังอยู่ลอย กูจะไม่กลับบ้าน วันนี้กูจะไม่กลับบ้านจนกว่ามึงจะมาขอโทษที่มึงมาแกล้งกู ไม่งั้นกูจะกลับบ้านไปฟ้องพ่อแม่กู นี่นะนี่นะนี่นะ บึบ เว้ย ตายเลยเหรอ นี่แน่ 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 แบว เออเออฝากไว้ด้วยฝากไปด้วย อยากฝากอะไรก็ฝากนะอีเวกาเว้ยได้แม่ฉันก็แบวนะ แต่แบบ อะไรนะไม่ชื่ออะไรวะทิสนาแรงกว่า อ๋อโอเคทิสนายี่สิบห้าคิวกูไม่แปลกใจเลยทำไม damage เยอะขนาดนั้น ฝากไปด้วย